สวัสดีครับ คลิปวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องคอนโดกันนะมีข้อมูลว่านะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือปีนี้นะฮะ มีคอนโดที่หยุดขายไปแล้วนะคือสร้างมาแล้วแล้วหยุดขายหรือบางทีอาจจะเพิ่งเริ่มไปได้นิดหน่อยนะหรือว่าบางทีก็จะเริ่มไปเยอะพอสมควรนะคือ มีคอนโดเนี่ยหยุดขายแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสามโครงการนะฮะ ข้อมูลนี้นะฮะเอามาจากข้อมูลจากบริษัท Agency for Real Estate Affairs นะครับ พบว่านะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมีคอนโดมิเนียมหยุดการขายมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนทั้งสิ้นประมาณนะฮะ หนึ่งร้อยสิบสามโครงการนะ เป็นจำนวน สามสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของหน่วยเหลือขายทั้งหมดนะหน่วยเหลือขายทั้งหมดก็ประมาณ สองแสน กว่าหน่วยนะ และ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเหลือขายคือ เก้าแสนสามหมื่นสามพัน ล้านบาทนะ เขาบอกว่าเป็นการปรับตัวอย่างหนึ่งของผู้ประกอบการนะฮะเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ที่มีความยากลำบากในการขายในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่หยุดขายครั้งนี้ จะช่วยการปรับสมดุลนะฮะในแง่ของของที่เหลือขายหรือว่าเรียกว่า supply เนี่ยนะเพราะว่าในหลายๆทำเลเนี่ยมันก็เรียกว่ามันมีความ over คือ over supply คือของมันล้น นะสำหรับเนื้อหาสาระวันนี้นะเราจะพูดถึงเรื่องคอนโดที่มีการหยุดสร้างขายแล้วก็ตอนนี้มีข่าวมาว่า <coughs> มีอยู่บริษัทหนึ่งนะที่มีข่าวแบบชัดเจนเลยตอนนี้คือบริษัทเสนานะครับ เสนาเนี่ยนะครับคือขายคอนโดแล้วก็ขายบ้านนะคือเราเคยได้ยินมานานแล้วเสนานี่เป็นบริษัทเก่าแก่นะแล้วก็จะเรียกว่าอาจจะถึงขั้นใหญ่ไหมก็ ใหญ่แต่ไม่มากนะ ตอนนี้เสนาเนี่ยมีข่าวมาว่า เขาไล่ซื้อโครงการคอนโดที่หยุดสร้างขายไปเนี่ยตอนนี้อยู่มาตอนนี้ซื้อไปแล้วสามนะกำลังจะซื้ออีกสามเป็นหกนะ โอเค จากเรื่องเสนาเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องเสนาทีแต่ว่าผมกำลังจะบอกว่าในคลิปวันนี้นะเราจะพูดถึงเรื่องการทำอสังหาริมทรัพย์นะถ้าคุณเนี่ย มีทุนไม่พอ นะคือทุนไม่พอต้องกู้เงินธนาคารแต่ธนาคารเขาให้คุณกู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นคุณต้องมีส่วนทุนของคุณเติม แต่ถ้าคุณทุนไม่พอแต่ว่าคุณทำยังไงก็ได้เพื่อให้อนุมัติโครงการได้นะเช่นธนาคารบอกว่าโปรเจกต์นี้ต้องใช้เงินทั้งหมดหนึ่งร้อยล้านบาท ธนาคารให้แค่หกสิบล้านอะ ธนาคารบอกว่าคุณต้องมีเงินเองสี่สิบล้านแต่ปรากฏว่าคุณทำด้วยวิธีการอะไรก็ได้ทำ cash flow จะ run project จะ run project finance อะไรยังไงก็ตามเพื่อหลอกธนาคารว่าเรามี เงินเติมอีกสี่สิบ สี่สิบล้านเป็นทุนของเราแต่จริงๆเราอาจจะมีแค่ยี่สิบล้านเอาเป็นว่าเราจะคิดว่าโอเคไม่เป็นไรหรอกในเมื่อธนาคารบอกว่าต้องมีลงต้องมีเงินทุนร้อยล้าน มันให้มาแล้วหกสิบ เรามียี่สิบอีกยี่สิบเดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้าก็ได้วะ นะนี่คือทุนมันไม่พอ นะพอทุนไม่พอแล้วมันเกิดปัญหาอะไรขายได้ไม่เร็ว ขายช้าขายอืด ปัญหาต่อมาคือขายได้แต่โอนไม่ได้นะเพราะว่าลูกค้าซื้อแล้วกู้ไม่ผ่านนะสุดท้ายเนี่ยโครงการเหล่านี้ไปไม่รอด ไปไม่รอดนะฮะเพราะฉะนั้นทางออกสำหรับโครงการเหล่านี้ก็คือว่า รอให้รายใหญ่มาเทคโอเวอร์นะครับนี่คือวงจรของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะตอนนี้เป็นโอกาสนะเป็นโอกาสทองของ developer รายใหญ่ๆนะที่เขามีทุนพร้อมที่จะเข้าเทคโอเวอร์นะ ตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่ามีข่าวคือเสนาไล่ซื้อไปแล้วประมาณ สามโครงการและจะไล่ซื้ออีกประมาณสามโครงการนะทั้งหมดใช้เงินประมาณ รวมทั้งโปรเจกต์ทั้งหมดเลยเนี่ยประมาณ สี่พัน ล้าน นะครับ ซึ่งนะฮะโครงการที่ไปต่อไม่ได้เนี่ยนะก็จะนำมาเขาเรียกว่า นำมาขายต่อให้กับพวกนายทุนทั้งหลายนะนอกจากเสนาแล้วเนี่ยเมื่อสักประมาณ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบริษัท Asset World นะของไทยเบฟคือเสี่ยเจริญเนี่ยนะไปสัมภาษณ์ลูกสาวเสี่ยเจริญว่าตอนนี้ทิศทางของบริษัทเป็นยังไงนะแต่มันมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่ประเด็นหนึ่งที่ว่า ผมอ่านเข้าไปแล้วเขาบอกว่า <coughs> ตอนนี้นะครับมีอสังหาริมทรัพย์หรือโปรเจกต์ต่างๆนานาเนี่ยที่หลั่งไหลเข้ามาที่ไทยเบฟเนี่ยที่ที่ Asset World เนี่ยนะครับ มีมาให้เลือกประมาณสองร้อยโครงการ คือมาเสนอตัวขายเลยฮะพูดง่ายมาขายเสี่ยเจริญน่ะใครคิดอะไรไม่ออกเอาที่ดินไปขายเสี่ยเจริญ <laughs> นะครับตอนนี้เขาบอกว่ามีโครงการต่างๆที่มาเสนอขายให้กับ Asset World เนี่ยประมาณสองร้อยกว่าโครงการนะทีนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องนำมานั่งดูแต่ละโครงการเป็นยังไงมีข้อดีข้อเสียยังไงคุ้มค่าในการลงทุนหรือเปล่าคือตอนนี้นะครับรายใหญ่สบายเลย เลือกเลยช็อปชิ้นไหนดีชิ้นไหนชิ้นนี้ดีแปลงดีราคาดีกดราคาแม่งเลยนะเออโอเค คือเลือกได้นะมันเป็น มันเป็นโอกาสของคนมีตังค์มันเป็นโอกาสของบริษัท developer รายใหญ่ๆนะรายย่อยไม่ไหวแล้วไปเร่ขายกับนายทุน เดี๋ยวเรียกว่านายทุนเลยทุนใหญ่แล้วกันใช้คำว่าทุนใหญ่นะตอนนี้สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้นะครับในส่วนของอสังหาริมทรัพย์นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าเหตุผลที่แต่ละโครงการไปต่อไม่ไหวเนี่ยนะเพราะแต่ละรายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยทำแค่โครงการเดียว นะครับความหมายคืออะไร คือเราเป็นรายย่อยไงเราจะทำ เอ่อทำเลหลากหลายไม่ได้นะอย่าง ยกตัวอย่างเช่นนะอย่างศุภาลัยเงี้ยตอนนี้เขาไปบุกตลาดภูธร ศุภาลัยขอนแก่นอุบลโคราชอะไรว่าไป เขากระจายกระจายทำเลไม่ใช่เฉพาะกระจายทำเลในกรุงเทพหรือปริมณฑลเท่านั้นกระจายทำเลไปภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ นะหนักกว่านั้นคือไปขายที่ต่างประเทศที่ผมจำไม่ผิดน่าจะไปที่ออสเตรเลียด้วยนะศุภาลัยเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายใหญ่เนี่ยเขากระจายทำเลกระจายโครงการ กระจายรูปแบบอสังหาได้นะครับ แต่รายย่อยเนี่ยมันทำได้ทีละโครงการนะ แล้วก็ รายย่อยเนี่ยมีมีเม็ดเงินน้อยถ้าเม็ดเม็ดเงินเข้ามาน้อยหรือ cash flow น้อยเนี่ยหรือไม่เข้าเลยเนี่ยเดี้ยงแน่นอนนะต่างจากรายใหญ่ รายใหญ่ตอนนี้คืออะไรคอนโดไม่ดีคอนโดสะดุดก็ไปทำแนวราบสิวะ เอออย่างแสนสิริตอนนี้เขาทำ ทั้งแนวราบนะแล้วก็ไปเน้นแนวราบนะอย่าง เอ พี เอ เอ พี Asian Property อ่ะตอนนี้เรียก เอ พี เอ พี Thailand ก็ทำแนวราบจนยอดขายทะลุทะลวงแบบ ปรากฏการณ์ของบริษัทเป็นปรากฏการณ์ที่มียอดขายสูงสุดในปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์ของบริษัท นะคือรายใหญ่เนี่ยคอนโดไม่ดีเขาก็ไปเล่นแนวราบพอแนวราบเริ่มอืดก็กลับมาเล่นคอนโด ไปเล่นแนวราบ ราคาถูกก็ตลาดตอนนี้เป็นบ้านราคาถูกก็ไปเล่นบ้านราคาถูก ตลาดบ้านราคาแพงกำลังมาแรงก็ไปเล่นบ้านราคาแพงคือเขาก็กระจายทำเล แล้วก็กระจายชนิดของสินค้าได้นะครับ แต่ว่ารายเล็กๆเนี่ย ทำได้ทีละโครงการนะ ถ้าโครงการไหนสะดุดก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือ เขาเรียกว่าไงเรียบร้อยจอดป้าย ต้องรอให้รายใหญ่มาเทคไปนะครับแต่ว่าที่ผมบอกรายใหญ่ก็เปิดตัวที สามสี่ โครงการกระจายทำเล กระจายเอ่อเขาเรียกอะไรประเภทของอสังหาริมทรัพย์คอนโดแนวราบก็ว่าไปถ้าคอนโดแป๊กแนวราบไปได้ก็ยังพอไปได้มีเม็ดเงินหนุนเข้ามานะ cash flow ก็ไม่สะดุดนะเพราะว่าอะไรรายใหญ่เนี่ย นะอย่างแสนสิริเนี่ยเขา ระดมทุนในการออกหุ้นกู้นะ ออกหุ้นกู้อ่าอย่างล่าสุดมีไปออกเหรียญด้วยออกเหรียญด้วยนะเป็นเขาเรียกว่าไอ้คริปโตอ่ะเป็นโทเค็นเนี่ยเป็นเป็นเหรียญที่ระดมทุนอันนั้นจะเป็นจะออกคล้ายๆแนว property fund นะแต่บอกได้เลยว่ารายใหญ่เนี่ย ตอนนี้ก็กู้เงินธนาคารเหนื่อยเหมือนกันนะครับกู้เงินธนาคารเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าอสังหาริมทรัพย์ธนาคาร แทบจะเรียกได้ว่าเบรกเลยนะครับแต่ว่า ไอ้บริษัทใหญ่มันไม่ซีเรียสนี่มันไประดมทุนผ่านหุ้นกู้ได้เพราะว่า คนที่มีตังค์อยู่เขาพร้อมที่จะซื้อเอ้าหุ้นของใครหุ้นของ Land House หุ้นกู้ของแสนสิริดอกเบี้ยเท่าไหร่ สี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ขายหมดเพราะว่าคนที่มีตังค์เนี่ยที่เขาจะเอาไป ฝากเงินธนาคารนะเป็น เป็นเงินฝากออมทรัพย์เป็นเงินฝากอะไรก็ไม่รู้อะนะดอกเบี้ยบาทสองบาท นะเขามาซื้อหุ้นกู้ดีกว่าเขาเชื่อมั่นเฮ้ยแสนสิริแม่งไม่เจ๊งหรอก ได้ดอกเบี้ย สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ คุ้ม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทรายใหญ่เนี่ยเขาก็ ระดมเงินได้ง่ายกว่ารายเล็กนะเขาระดมเงินเข้ามาเป็นหน้าตักไว้ก่อนอย่างแสนสิริเนี่ย อย่างช่วงโควิดใหม่ๆเนี่ยขายแบบลดกระหน่ำ summer sale แล้วก็ตอนนี้ที่ผมจำไม่ผิดน่าจะมีเงินหน้าตักอยู่เกือบเกือบ สองหมื่น ล้านน่ะนะคือเขาบอกเขาอยู่ได้แบบสบายๆนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นเงินจากการขาย นะหรือเป็นเงินจากการระดมทุนเข้ามาหรือไปกู้เงินออกมาไว้เป็นหน้าตักไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายใหญ่เขา ยังไงก็ไปรอดแต่รายเล็กล่ะนะ ไปไม่ได้นะครับคือ อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าสมมติเราเป็นรายเล็กแล้วมีโครงการเดียว นะแล้วคุณเป็นเจ้าของโครงการคุณดูแล้วว่าแม่งยอดยอดยอดขายโคตรอืดเลย นะยอดขายอืดเลยแต่ว่า <coughs> โอเคเรายังพอมีเงินอยู่ เติมเข้าไป จ่ายเงินเดือนเซลล์ นะเอ่อสร้างต่อ หรืออะไรก็ตาม ใส่เงินเข้าไปในระบบใส่เงินเข้าไปในระบบ ในในในโครงการคนนั้นๆน่ะนะ ใส่เงินเข้าไปใส่เงินเข้าไปแต่ถ้าเกิดคุณดูแล้วว่า ยอดขายไม่ไปนะหรือถ้าเกิด ขายได้แล้วโอนไม่ได้ อนาคตกูเติมเงินไปเรื่อยๆแบบนี้กูหมดตูดแน่ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ย กูถ่ายกูกูขายทิ้งดีกว่า ขายทิ้งไปเลยนะครับเอาเงินคืนนะ ขาดทุนไม่เป็นไรเอาเงินคืนไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยที่มาที่ไปของคลิปวันนี้ที่บอกว่ารายเล็กแห่ขาย นะรายใหญ่รอช้อนอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ที่เมื่อกี้พูดถึงเอ่อเรื่องเสนานะเรามาดูข้อมูลกันแล้วกัน เขาบอกว่านะฮะเสนาทุ่ม สี่พัน ล้าน เทคโอเวอร์ หก โครงการนะครับ นะเขาบอกว่านะครับก็เอ่อ ตอนนี้มันมีบริษัทที่ขาดสภาพคล่องอยู่นะฮะแล้วก็บริษัทเสนาเนี่ยได้เข้าไปซื้อโครงการแล้วทั้งหมดสามทำเลนะนี่เห็นไหมกระจายทำเลด้วยนะ คือหนึ่งย่านรัตนาธิเบศร์สองเจริญนครและสามย่านบางซื่อเตาปูน ด้วยเงินสดราวๆ สองพัน ล้าน ขณะเดียวกันอยู่ระหว่างการเจรจาอีกสามโครงการมูลค่าซื้อขายทั้งสิ้นประมาณทั้งสิ้นทั้งหกโครงการนี้นะอยู่ประมาณ สี่พัน ล้าน โดยวัตถุประสงค์เนี่ยช่วยให้ บริษัทของเสนาเนี่ยเขาขยายธุรกิจได้เร็วขึ้น และลดความเสี่ยงลดต้นทุนจากความล่าช้าและยุ่งยาก ในการขอใบอนุญาตต่างๆหรือ พัฒนาโครงการแบบไปต่อยอดได้เลยบางคนทำไปแล้ว ห้าหก ชั้นแล้วหมดแรงเนี่ยเสนาเขาก็ไปต่อ นะคือลองลองนึกภาพดูนะทำไมเจ้าของเก่าบอกว่าไปไม่รอดวะแต่เสนาบอกว่าเฮ้ยแม่ง work ว่ะ logic นี้กูซื้อปุ๊บกูต่อยอดได้ทันทีเพราะอะไรมันต่างที่เงินไงฮะมันต่างที่เงินไอ้เจ้าของเก่าอ่ะถ้ามันมีเงินเติมอยู่อ่ะมันก็ยังไปได้เพราะว่ามันก็ทำเลมันก็ตึกเดิมทำเลเดิมแต่ทำไมเสนาบอกว่ามันไปต่อยอดธุรกิจได้แต่ไอ้เจ้าของโครงการเก่าบอกว่ากูไปไม่ได้เนี่ยคุณลองมองแล้วมันมันมันต่างกันยังไงอ่ะทั้งที่ทำเลก็ทำเลเดิมตึกก็ตึกเดิม <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ย cash flow สำคัญที่สุดนะครับ ก็สรุปสุดท้ายเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังนี้ นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะสำหรับ รายเล็กนะที่ผม จะบอกว่าคุณเนี่ยจะสร้างได้ทีละหนึ่งโครงการ คุณสร้างหนึ่งโครงการสำเร็จกูแม่งเก่งสุดยอด โครงการที่สองสำเร็จ สุดยอด โครงการที่สามก็ยังสำเร็จอยู่อีก แต่พอโครงการที่สี่ไม่สำเร็จสิทีนี้เจ๊ง เจ๊งนี่หมดเลยนะเพราะว่าจากที่คุณทำมาหนึ่ง สอง สามกำไรมาสี่นี่เจ๊งนี่มันกินกำไรคุณหมด เผลอๆแม่งคุณติดลบอีกจากการเป็นหนี้นะครับอันนี้คือที่ผมเห็นมาบ่อยๆนะผมเห็น developer รายย่อยๆมาบ่อยๆคือโดนแบบนี้แหละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โหกำไรดี กูเก่งแล้ว นะ <coughs> เจอหกเจอเจ็ดเจ๊งจบ นะครับแต่รายใหญ่เนี่ยเขาเขาทำทีไง ทีละอย่างเนี้ยนะเสนาซื้อทีหกโครงการซื้อไปแล้วสามจะซื้ออีกสาม กระจายทำเล นะรัตนทิเบศเจริญนครนะเตาปูนกระจายทำเลไปนะรายใหญ่สร้างหนึ่ง สอง work สาม สี่เจ๊ง ก็หนึ่งกับสองก็กำไรสามกับสี่เจ๊งก็ก็เท่าทุน ห้า หกกำไรเจ็ดเจ๊งแปดกำไรเก้า เก้า เก้าสิบกำไรสิบ สิบเอ็ด สิบสองเจ๊งมันก็ยังไปเรื่อยๆได้ไง คือสุดท้ายเนี่ยเขาเขาก็อาจจะลงหลังเสือไม่ได้เหมือนกันนะรายใหญ่ <laughs> ผมไม่รู้เขาจะลงหลังเสือได้หรือเปล่าแต่ว่าเขาก็ยังไปต่อเรื่อยๆได้ด้วยการขึ้นโครงการไปเรื่อยๆระดมทุนมาเรื่อยๆกู้เงินแบงค์เรื่อยๆแต่สุดท้ายตอนจบจะเป็นไงผมไม่รู้นะ แต่ว่ารายใหญ่มันก็ไปของมันได้เรื่อยๆนะครับก็ยังพอไปได้กระจายทำเลกระจายประเภทของอสังหาอย่างที่บอกนะสรุปสุดท้ายเนี่ยบอกว่าใครที่คิดจะทำอสังหาเนี่ย นะทำได้นะครับ นะแต่ผมบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดในคลิปเนี่ยคุณดูไว้เอาเป็นบทเรียนนะฮะ นะถึงแม้จะแป๊กนะแต่ถ้า คือถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำหนึ่ง สอง สาม แล้วดีพอสี่คุณแป๊ก ไม่เป็นไร คุณเอาไปขายโครงการให้รายใหญ่อย่างอย่างเนี้ยที่พูดมาให้เสนาได้ให้เสียเจริญก็ได้ แต่ที่สำคัญคืออะไรไหมฮะ ถ้าไอโครงการที่คุณทำแล้วมันแป๊กอะถ้าทำเลมันไม่ดีอะ ยังไงเขาก็ไม่ซื้อ นะทำเลต้องดีราคาต้องโดนนะคุณก็อาจจะขายทิ้งหนีตายได้ นะครับก็คลิปนี้ฝากไว้ตามนี้นะฟังกันเพลินๆนะตามสไตล์ผมนะไม่มีภาพกราฟิกอะไรประกอบ นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับยังไงถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ